อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา มีพื้นที่ทำการเกษตร ประมาณ 24,551 ไร่ ประกอบด้วย พื้นที่ปลูกยางพารา 19,047 ไร่ ข้าว 2,070 ไร่ ปาล์มน้ำมัน 1,394 ไร่ ไม้ผล 912 ไร่ และอื่นๆ 1,128 ไร่ มีเกษตรกรปลูกยางพาราจำนวน 2,285 ครัวเรือน ซึ่งเป็นพืชหลัก จึงได้มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ประจำอำเภอ ณ หมู่ที่ 10 ตำบลท่าช้าง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การทำเกษตรด้านยางพารา แก้ปัญหาด้านการเกษตรให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ การลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต รวมทั้งสร้างรายได้เสริมให้แก่เกษตรกร ต่อมาได้มีการจัดตั้งศูนย์เครือข่าย เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านต่างๆเพิ่มขึ้น ปัจจุบันมีศูนย์เครือข่ายของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรจำนวน 12 ศูนย์ ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายให้หน่วยงานในสังกัด ร่วมกันจัดกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้เข้ามาเรียนรู้ รับทราบเทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆ ช่องทางการตลาด ข้อมูลข่าวสาร และเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ตลอดจนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเกษตรกรด้วยกันเอง มีนักวิชาการที่เชี่ยวชาญในแต่ละสาขา ซึ่งเป็นตัวแทนหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ โดยมีสำนักงานเกษตรอำเภอเป็นหน่วยงานหลักในการจัดงาน ปีงบประมาณ 2564 สำนักงานเกษตรอำเภอบางกล่ำได้จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ หรือ Field Day เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2564 ณ ศูนย์เครือข่าย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หมู่ที่ 1 ตำบลบางกล่ำ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ของนายอารมณ์ วิจักสิกะ เกษตรกรต้นแบบ เรื่องการเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจเพื่อเพิ่มรายได้ ซึ่งมีเทคโนโลยีเด่น คือการเลี้ยงผึ้งโพรงแบบนวัตกรรมใหม่ ทำให้สามารถเก็บผลผลิตได้มากกว่า 1 ครั้งต่อปี โดยรายละเอียดในการจัดงานแบ่งออกเป็น 3 ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 สถานีเรียนรู้ ประกอบด้วย 4 สถานีได้แก่ สถานีเรียนรู้ที่ 1 การเลี้ยงผึ้งโพรงและชันโรง โดยเกษตรกรผู้นำกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงอุงและยิงยวนบางกล่ำให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงผึ้งโพรงและชันโรง รวมทั้งเทคนิคต่างๆ เพื่อให้ประสบผลสำเร็จ สถานีเรียนรู้ที่ 2 การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผึ้ง โดยสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงอุงและยิงยวนบางกล่ำให้ความรู้เรื่องการแปรรูปน้ำผึ้งเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น สบู่ โลชั่น เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร สถานีเรียนรู้ที่ 3 การลดต้นทุนการผลิตไม้ผล โดยศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลท่าช้าง ให้ความรู้เรื่องการตรวจวิเคราะห์ดิน การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อช่วยลดต้นทุน และเพิ่มผลผลิตให้แก่เกษตรกร สถานีเรียนรู้ที่ 4 การป้องกันกำจัดโรคและศัตรูพืชไม้ผล โดยกลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลา ให้ความรู้ด้านการจัดการศัตรูพืชในไม้ผล โดยวิธีผสมผสาน ลดการใช้สารเคมี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดศัตรูพืช ส่วนที่ 2 การบริการวิชาการด้านการเกษตร ของหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้งหน่วยงานอื่นๆในพื้นที่ ได้แก่ สำนักงานประมงจังหวัด สำนักงานปศุสัตว์อำเภอ การยางแห่งประเทศไทย สถานีพัฒนาที่ดินสงขลา สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสงขลา สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดสงขลา ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาบางกล่ำ โครงการชลประทานสงขลา สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบางกล่ำ และสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยสงขลา มาร่วมจัดนิทรรศการและให้ความรู้แก่เกษตรกร ส่วนที่ 3 การจำหน่ายสินค้าเกษตรของกลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกรได้แก่ ผัก ผลไม้ ต้นพันธุ์ สินค้าแปรรูป นำมาจำหน่ายภายในงานในราคาย่อมเยา นอกจากนี้ยังมีการมอบปัจจัยการผลิต เช่น พันธุ์เป็ด ปุ๋ย เมล็ดพันธุ์ รังชันโรง และอื่นๆอีกมากมายให้กับเกษตรกร ทั้งนี้ เกษตรกรที่เข้าร่วมงานสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ทำการเกษตรของตนเอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน และสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรต่อไป
วันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับทางเกษตรนะครับที่จัดงาน ฟิวเดย์ ให้ความรู้กับเกษตรกรในหลายๆท่านนะครับซึ่งประสบความสำเร็จโดยดีนะครับ หลายๆคน หลายๆท่านได้รับรู้ถึงเรื่องราว ของ การ เรื่องของผลผลิตเรื่องของ ภาคของเกษตรเกือบทั้งหมดนะครับมีหลายๆท่านนะครับซึ่งวันนี้ก็ นะครับดีใจนะครับที่ว่าหลายๆคนนะครับพูด กันเป็นเสียงเดียวกันว่านะครับ ได้ผลตอบรับที่ดีมากนะครับได้รู้เรื่องของการเลี้ยงพึ่งโรงมั่งนะครับรู้เรื่องของการทำต่อยอดผลิตภัณฑ์หลายๆตัวนะครับในหลายๆท่านนะครับ
แล้วก็งานวันนี้นะครับจัดได้ดีมากนะครับ เป็นการรวม หมายรวมมือกันเป็นการบูรณาการกันจากหน่วยงานต่างๆ มีทั้ง ทางเกษตรประมงแล้วก็ ปศุสัตว์นะครับแล้วก็ธกสและหน่วยงานอื่นๆเยอะเลยนะครับก็ทำให้คนที่มาร่วมงานเนี่ยได้ความรู้ไปมากมายครับ
ค่ะก็สำหรับกศน.บางกล่ำนะคะ เราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ ในส่วนของกศน.เราก็จะมาให้ความรู้ในด้านของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เพื่อสร้างความตระหนักให้กับประชาชนในพื้นที่ได้นำไปประยุกต์ใช้อย่างแท้จริงนะคะ